สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับ กับรายการ Election 66 นะครับรายการที่จะพาทุกท่านครับไปเจาะสนามเลือกตั้งสสทั่วประเทศครับ วันนี้ครับเรามาเจาะสนามกันที่จังหวัดนครสวรรค์ครับ อยู่กรุงเทพครับแต่เจาะของนครสวรรค์มีทั้งหมด 6 เขตเลือกตั้งนะครับ ผมสส6คนนะครับ ก็คร่าวๆก็ เขตเลือกตั้งที่ 1อำเภอเมืองนครสวรรค์นะครับ ผมในส่วนของตัวเมือง แล้วก็รอบนอกเล็กๆน้อยๆนะครับ ส่วนเขตเลือกตั้งที่ 2อำเภอโกรกพระ พยุหคีรีอำเภอเมืองบางส่วนนะครับ ผมก็อยู่ประมาณฝั่งติดกับอุทัยธานีรวมถึงชัยนาท นะครับเขตเลือกตั้งที่3ครับอำเภอบรรพตพิสัยก้าวเลี้ยวแล้วก็ชุมแสง โซนบนๆครับติดกับกำแพงเพชรแล้วก็พิจิตรเขตเลือกตั้งที่4ครับอำเภอหนองบัวท่าตะโกไผ่สาลีนะครับผมทุกตำบลครับยกเว้นโพธิ์ประสาทสำโรงชัยแล้วก็ตะเคราะห์นะครับ ก็เอียงไปทางพิจิตรกับเพชรบูรณ์นะครับ เขตเลือกตั้งที่5อำเภอตาคลีตากฟ้าไผ่สาลีเฉพาะตำบลโพธิ์ประสาทสำโรงชัยแล้วก็ตะเคราะห์ ติดกับลพบุรีกับเพชรบูรณ์ รวมถึง สิงห์บุรีด้วยนะครับเขตเลือกตั้งที่6เขต6นะครับผมลาดยาวแม่วงแม่เปิลชุมตาบงไปทางตากอุทัยกับกำแพงเพชร เอียงไปทางตะวันตกเลยนะครับผมเป็นอำเภอแบบภูเขาเยอะๆนะครับ แม่วงใช่ไหม จำรู้จักใช่ไหม อุทยานแห่งชาติแม่วงอะไรเงี้ย นะครับอยู่เขต6ครับ หน้าตาประมาณนี้ครับ สวยๆนะครับนี่ครับเขต1สีส้มๆนะครับตัวเมือง นครสวรรค์ นะครับโอ้โห เขตตั้งที่2ครับเขียวๆนะ เริ่มใหญ่ขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับเขต3ที่โซนบนอย่างที่บอกเขต4นี่เอียงไปทางนี้โอ้โหแล้วมีกระเพื่อมมานิดนึงด้วยครับเขตตั้งที่5นี่ ล่างๆเลย เขต6นี่เป็นอย่างนี้เลยแนวขวางเลย นะครับนี่คือจังหวัดนครสวรรค์ครับ ทั้งหมดนี้ก็คือ Election 66 นะครับผม ประจำ วันนี้นะครับผมที่เรามาพูดถึงจังหวัดนครสวรรค์นะเมืองปากน้ำโพนะครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันได้นะครับผม ช่อง Toze Channel ครับสะกดไม่ยากครับ TOZECHANNL สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับ Election 66 ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ